พี่น้องเลยช่วงนี้ยากหาเห็ดเด้อพี่น้องเลย พี่ว่าให้กันเด้อ กลับไปพุ่นละคันสิมีเวลาแวะก็พุ่นละเอาไปหอดข้างในดอกส่วนมากจะเก็บเห็ดอยู่ข้างนอกพี่น้อง ข้างในคนมันหลาย พุ่นเสียงคนเต็มเลย ลงไหลกันเด้อค่ะพี่น้อง เมื่อยแล้ว ไหลพ่อพี่น้องได้หูว่าอยู่ไสอ่านคนมาเห็นก็ฝ่าวตายฝ่าว ฝ่าวตายฝ่าวกันนั่นเก็บเห็ด ยานคนมาหยาดกับป้านัน พวกเขาบ่สงสัยว่าหายไปไสบ่เห็นแวะทักทายบ่เห็นโพสต์บ่เห็นลงคลิป สิลงอยู่สิลงคำๆลงหลายแห่งสิเก็บคลิปเลี้ยงอยู่ป่า ก็บ่เป็นตาย้านแล้วพี่น้อง แจ้งแดดออกแล้ว เมื่อวานบ่เห็นแดดเลย มีคนหลาย เขาก็บ่ทันได้กินอยู่ ทันได้กินข้าวอยู่ค่ะพี่น้อง ยังไม่ได้กินข้าวเลย15-20 เมตรพุ่นละ แต่แถวนี้นั้นบ่ต้องคืดต่อดอก เพราะว่าหวานพวก เป็นพิธีนอนกับคนย่างหลาย มองได้ก็หลายหมดละ ป้าข้างหน้าออกไปนี่ก็สารชาวนาอยู่ไก่มูล น้ำกำลังขึ้นน้ำกำลังขึ้น ปีที่แล้วในมิดเลยแต่แถวนี้พี่น้องปลาข้างเทิงนี่ก็เม็ดหมดน้ำ ทางนี้ก็มีแต่น้ำทางเขาปลา ฝนมันตกคู่มือไปเพิ่นเอางัวมาเลี้ยง งัวมาเลี้ยง สุมไฟไล่ยุง มีของดีติดโตก็พอแล้วเนาะ คุ้มครองย่างเขาป้าก็ขอให้ลูกหลานมองแล้วมั่งคิดว่า ผู้ใดเข้ามา ทักทายนี่นะคะแค่นี้ละค่ะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวจังพอกันไหมนะคะ ภูมิใจเบิ้งพี่น้องเอ้ย ต้นไม้ กล่องมันก็สิสั้นเนาะขันยางเนาะถือแล้วมันก็สิเป็นวินวิน ห่มบกหลายแห้งทางนี้คือเอิ้นว่าหน้าห่มบกบ่ <laughs> ทางนี้ห่มบกหลายแห้ง สุมไฟไล่ยุง เลี้ยงหัว เป้มาผูกเต็มเลย <laughs> ถ่ายคลิป เก็บเห็ดพร้อม เดี๋ยวสิลงให้พี่น้องเบิ่ง ถ่ายคลิปก็ยังคนเต็มเลยค่ะ ยางหมดแล้วน้ำมันนี่ เอ้ย เมื่อยแล้ว สิได้เมื่อละบัดนี้ คนหลายโพด ขนาดมาแต่เช้าเด้นี่ ป่าข้างหลังเจ้าของนี่ ป่าข้างหลังเจ้าของนั่นเป็นป่ามูล ข้างหลังนี่ ข้างหน้านี่เป็นป่า เอาไปฮอดข้างในดอก ส่วนมากสิเก็บเห็ดอยู่ข้างนอกพี่น้อง ข้างในคนมันหลาย คุณเสียงคนเต็มเลย ลงไลฟ์กันเถอะค่ะพี่น้อง เมื่อยแล้ว ไลฟ์พอพี่น้องได้ฮู้ว่าอยู่ไส ศาลชาวนาอยู่ไกลมูล น้ำกำลังขึ้น น้ำกำลังขึ้น ปีที่แล้วนี่มิดเลย แต่แถวนี้พี่น้อง ป่าข้างเทิงนี่ก็มิดหมด มีแต่หญ้าเขานั่น โอ้ย เมื่อย ป่าข้างหลังเจ้าของนี่ ป่าข้างหลังเจ้าของนั่นเป็นป่ามูล ข้างหลังนี่ ข้างหน้านี่เป็นป่า เลี้ยงอยู่ป่า ก็บ่เป็นตาย้านหรอกพี่น้อง แจ้ง แดดออกแล้ว เมื่อวานบ่เห็นแดดเลย มีแต่หญ้าเขานั่น โอ้ย เมื่อยในป่าน่ะ <laughs> แต่ว่าคนเข้าป่าหลายยามนี่ มาหาหมู่ข้างหน้าเอา พวกเขาบ่สงสัยว่าหายไปไส บ่เห็นแวะทักทาย บ่เห็นโพสต์ บ่เห็นลงคลิป สิลงอยู่ สิลงค่ำๆ ลงหลายแฮง สิเก็บคลิป บ่เคยเข้า ย้าน มาผู้เดียวบ่กล้าเข้า ป่าดงดิบ เข้าไปคนเดียวบ่กล้าเข้า หาเห็ดในเด้อว่าซั่น ลูกหลานมาดีก็บอกเพิ่นเนาะ ออกจากป่าก็เอิ้นขวัญเจ้าของออกมาเนาะ มีแต่หญ้าเขานั่น โอ้ย เมื่อย ป่าอ้อม ป่าอ้อมแล้วพุ้นยาวไปพุ้น ไปหาอุบลพุ้นละ ป่าข้างหลังเจ้าของนี่ ป่าข้างหลังเจ้าของนั่นเป็นป่ามูล ข้างหลังนี่ ข้างหน้านี่เป็นป่า ขึ้นไปพุ้น น้ำนั่นท่วมสูงแฮง จักสิว่าจักเมตร 10 กว่าเมตรพุ้น น้ำท่วมอ่ะ 15 เมตรได้พุ้นละ เมื่อยพี่น้องเมื่อย สายลุย สายลุย ไปไสมาไสบ่เคยย้านหยัง ไปผู้เดียวค่ะ เพราะว่าทางในมันมิดเสียงเหรอ ก็มาก่อนหนู ป่าข้างหน้านี่ หัวโนนนี่ หัว เขาไปฮอดข้างในดอก ส่วนมากสิเก็บเห็ดอยู่ข้างนอกพี่น้อง ข้างในคนมันหลาย คุณเสียงคนเต็มเลย คนหลาย ข้าวก็บ่ทันได้กินอยู่ ทันได้กินข้าวอยู่ค่ะพี่น้อง ยังไม่ได้กินข้าวเลย ไป เพิ่นเอางัวมาเลี้ยง เอางัวมาเลี้ยง สุมไฟไล่ยุง มันเน่า เอาบ่ได้ฝนตกห้ำ พี่ทางนี้ก็มีแต่ เมื่อยแฮง หาเห็ดอีกแล้วพี่น้อง มาคนเดียวมื้อนี้ มาคนเดียว เขาเจ้ามาก่อนเขาเจ้าบ่ทันได้เมื่ออยู่เด้อนี่ หาเห็ดนี่เด้อว่าซั่น ลูกหลานมาดีก็บอกเพิ่นเนาะ ออกจากป่าก็เอิ้นกวนเจ้าของออกมาเนาะเลี้ยงอยู่ป่า ก็บ่เป็นตาย้านแล้วพี่น้อง แจ้งแดดออกแล้ว เมื่อวานบ่เห็นแดดเลย เมื่อยแฮง หาเห็ดอีกแล้วพี่น้อง มาคนเดียวมื้อนี้ มาคนเดียว ป่าข้างหลังเจ้าของนี่ ป่าข้างหลังเจ้าของนั่นเป็นป่ามูล ข้างหลังนี่ ข้างหน้านี่เป็นป่า กล้องมันก็สิสั่นเนาะคันย่างเนาะถือแล้วมันก็สิเป็นวินวิน ห่มบกหลาย ป่าข้างหลังเจ้าของนี่ ป่าข้างหลังเจ้าของนั่นเป็นป่ามูล ข้างหลังนี่ ข้างหน้านี่เป็นป่า สิไปจอดรถ หายางเลาะนำป่าข้างหน้า เป็นหม่องนี้บ่กล้าเข้าแล้วบ่เคยเข้า ย้าน <laughs> ป่าอยู่นี่บ่กล้าเข้าข้างนอกก็มีหมู่อยู่ คนในบ้านปู่ เพิ่นมีศักดิ์เป็นปู่ เขาเอางัวมาเลี้ยงไปเพิ่นเอางัวมาเลี้ยง เอางัวมาเลี้ยง สุมไฟไล่ยุง เห็นบ่ท่านในเมื่อเด้น่ะปู่เห็นบ่นั่น เขาหัวโน่น แม่ยาปิงแม่น พุ่นเขาออกมาก่อนหนู ซีแม่นขวมเฮาหัวโน่นเราคิดว่า สิหาทางเมื่ออยู่น้ำก็หลายๆอยู่สิไปจังไดบุญ บ่อยากลุยน้ำ ผู้ใดเข้ามา แวะทักทายแน่โอ้ยโหเฮงพี่น้องเอ้ยทางยาง <laughs> ม่วงลำพังคิดว่า ผู้ใดเข้ามา ทักทายนี่นะคะแค่นี้ละค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวจังพอกันไหมนะคะ แต่ว่าคนเขาป่าหลายยามนี่ มาหาหมูของนาเอา ค่ะแต่ตอนนี้ก็เป็นทุ่งนาค่ะ จักหน่อยน้ำมูลกำลังขึ้นนี่น้ำมูลที่ท่วมหมดนะพี่น้องท่วมทุกปีค่ะมองนี่ ช่วงนี้เป็นช่วงหากินก่อน ช่วงทำมาหากิน ว่าจะไปแวะป่า ไปไปไป หาทางเมือก่อนพี่น้อง พี่ดอกเห็ดมันเปื่อยถิ่ม ส่ำนี้ก็ดีใจแล้วพี่น้อง ส่ำนี้ก็เอาเนาะ ไปก็บ่ได้ มาคราวเดียวเนาะ 2 ชั่วโมง เข้าไปฮอดข้างในดอก ส่วนมากจะเก็บเห็ดอยู่ข้างนอกพี่น้อง ข้างในคนมันหลาย คุณเสียงคนเต็มเลย ไปหันละ หันมาตก มันบ่ท่วมก็ได้กิน ส่วนมากจะเสีย เสียงคนเต็มเลยค่ะ ย่างหมดแล้วน้ำหมู่นี่ คนในป่าน่ะ <laughs> แต่ว่าคนเขาป่าหลายยามนี่ มาหาหมู่ข้างหน้าเอา นอนกับคนย่างหลาย หม่องใดก็หลายหมดละ ป่าข้างหน้าออกไปนี่ก็อ้อมล้อมไปด้วยป่า พี่ ป่าค่ะพี่น้อง อ้อมไปเลยนี่ข้างหลังนี่ อ้อมไปเลยค่ะ อ้อมไปหมด มีแต่ป่าค่ะ